การคาดการณ์ราคา Bitcoin หรือ BTC ในปี สองพันยี่สิบห้า เป็นหัวข้อสำคัญที่นักลงทุนจับตา Bitcoin ยังคงมีความผันผวนสูง แต่ความผันผวนโดยรวมลดลงเมื่อเทียบกับปีก่อนๆ บ่งชี้ถึงตลาดที่เติบโตขึ้น ผู้เชี่ยวชาญเสนอการคาดการณ์หลากหลาย มุมมองเชิงบวก คาดว่า Bitcoin จะสูงกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์ และมีเป้าหมายที่ สองแสน ดอลลาร์ ถึง สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ ในปี สองพันยี่สิบห้า โดยบางท่านมองถึง หนึ่ง ล้านดอลลาร์ หากมีการจัดตั้ง Bitcoin Strategic Reserve ปัจจัยสนับสนุนสำคัญคือการไหลเข้าของเงินทุนสถาบัน ผ่าน Bitcoin E T F อย่างมหาศาล โดย BlackRock E T F แซงหน้า Gold E T F ใน สิบ เดือน และนโยบายสนับสนุนคริปโตจากรัฐบาลทรัมป์ Bitcoin ถูกมองเป็นทองคำดิจิตอล มุมมองเชิงลบ บางรายเตือนว่าราคาอาจลดลงต่ำกว่า แปดหมื่น ดอลลาร์ จากแรงกดดันด้านกฎระเบียบ หรือวัฏจักรตลาด มุมมองเป็นกลาง คาดการณ์ว่าราคาจะเคลื่อนไหวในกรอบ เก้าหมื่น ดอลลาร์ ถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์ เนื่องจากสัญญาณตลาดที่ผสมผสาน ในไตรมาสแรกปี สองพันยี่สิบห้า ตลาดคริปโตหดตัว สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ราคา Bitcoin แตะจุดสูงสุด Y T D ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ดอลลาร์ ในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบห้า ก่อนปรับลดลงสู่ แปดหมื่นสองพันห้าร้อยสิบสี่ ดอลลาร์ เนื่องจากความกังวลด้านภาษีและการค้า อย่างไรก็ตาม Bitcoin Dominance เพิ่มขึ้นสู่ ห้าสิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์การคาดการณ์เหล่านี้มีความไม่แน่นอนจากเหตุการณ์ภายนอกและความเสี่ยง นักลงทุนควรศึกษาข้อมูลด้วยตนเองเสมอ